โอ้ไฮสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมผมแค่ผู้ ทุยนะครับผมโอเคนะฮะมึงแม่งขากทุยมึงเปลี่ยนแบบระบบการเปิดตัวแบบรูปใหม่ล่าสุดนะครับผมโอเคนะครับนี่ผมจับม้าตัวหนึ่งได้นะครับผมโอ้ my god ตัวนี้แบบว่าดื้อพอสมควรเลยนะครับขอโทษที่ไม่ได้อัดนะครับผมเพราะผมคิดว่า จะจับม้าตัวนี้ไม่ได้นะครับผมแต่ปรากฏว่าจับไปจับมาแม่งจับติดด้วยนะครับผมก็เลยไม่ได้อัดนะผมก็เอาอันนี้ได้ทำการวางไว้บนหลังมันเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็เอาใส่ให้มันเกาะม้าโอ้โหเป็นม้าที่แบบ เต็มยศจริงๆนะฮะโอ้โหสมแล้วที่เป็นม้าของผมนะครับผมโอเคนะฮะผมจะตั้งชื่อตัวนี้มันว่าจอห์นนี่แล้ว <laughs> ชื่อมันโคตรเชยบ้าเอ้ยนะผมชื่อจอห์นนี่นะฮะ ไปเลยจอห์นนี่เดี๋ยวผมยังบังคับมันได้แบบยังไม่สมดุลเลยนะฮะเพิ่งรู้จักกันใหม่ๆนะครับผมยังไม่รู้เลยว่าม้าแม่งแดกอะไรวะ แดกฟางเหรอกูมีฟางไหมครับผมเราจะลองให้ม้ากินฟางดูนะฮะ เดี๋ยว กดโอเคนะครับผม เอ้ยเอาฟางไปกินก่อนดี Oh my god คุณกินฟางไม่ได้เหรอ งืมม้ากินฟางไม่ได้เหรอวะ เอ้ยหรือว่าม้ามันต้องกินแบบบล็อกฟางก็เปล่าครับผม ไม่แน่ใจอ่ะแป๊บหนึ่งอ่ะนะฮะอุ้ยกดลงยังไงวะ อ๋อชิปครับผม เดี๋ยวมึงอย่าเพิ่งไปไหนดี ผมต้องใช้เชือกจูงจริงๆด้วยครับผมแล้วก็เอ้ย ผมต้องการไอ้ ที่ล่ามครับผม มึงมานี่เลยจอนนี่จะหนีผมไปไหนเนี่ย นะจ๊ะ โอเค นะฮะ อันนี้เป็นที่ล่ามของจอนนี่ <laughs> เดี๋ยวเอาเฮ้ยจอนนี่ มึงเชื่องกูบ้างดินะฮะ โอเคลากมานี่ Get over here เฮ้ยไม่ <laughs> เฮ้ยบ้าเอ้ยนะครับผมแล้วผมจะสำรวจผจญภัยไปกับ ดอกซากุระโอเคมัดไว้แล้วมึงไปไหนไม่ได้ละไอ้จอนนี่เอ้ยนะฮะ จงเป็นม้าของผมตลอดนิรันดรนะฮะเดี๋ยว ผมได้เนื้อหมูย่างเรียบร้อยนะครับผม กินขนมปังก่อนก็ได้ครับผมเนื้อหมูย่างนี่หายากมากนะฮะ โอเคไก่ดิบ ไม่เอาผมกินเยอะเป็นเกามันไม่จ่าย เริ่มมืดแล้ว ไม่ได้ผมต้องหาอะไรให้จอนนี่กินละ จอนนี่กินข้าวนะลูก เดี๋ยวฟางครับผม เป็นบล็อกฟางนี่ผมไม่แน่ใจนะครับเอาให้ม้ากินแบบนี้เปล่า กิน วู้ กินสิจ๊ะ ไม่มึงไม่สนบล็อกฟางกูเลยวะ กินสินั่นแหละมองไปยำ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  มึงแดกอยู่เปล่า <laughs> ไม่ได้สนใจอะไรกูเลย ไอ้บ้าเอ้ย โด ไอ้หมาโง่ไม่ใช่ครับผมคนละเรื่อง <laughs> นะโอเคนะเดี๋ยวขอหลับก่อนนะครับผมแล้วเอาไว้ประจนภัยไปกับจอนนี่ของผมนะฮะ ผมไม่รู้สิครับผม ผมเริ่มห่วงมันอย่างหนึ่งครับผมก็คือถ้ามันโดนทรายดูดมันจะออกมาได้ไหมวะ เอาอันนี้โอเคเอาฟาง9อันดีกว่าครับผมได้ทำการทุบเตียงทิ้งนะฮะ ไปเลยจอนนี่ เอามาเอาโอเค เอาเชือกกูหาย เชือกหาย โอ้ my god กูสัญญากับท่านผู้ชมว่าครั้งเดียวกูพอ อันนี้เชือกหายครับผม ไอ้สัสกว่ากูจะล่ามไว้ โอ้เดี๋ยวโอ้โห เจอแล้วครับผม โอเคนะฮะ เกือบเสกไม่ขึ้น นะ <laughs> ครับผม ไม่ได้เลยจริงๆครับผม ถ้าเชือกหายนี่แบบ ผมไม่รู้จะไปเอามาจากไหนแล้วนะครับผม ต้องมี slime ball ด้วยนะฮะ แต่ไม่เป็นไร ผมจะขับขี่จอนนี่ไปเดี๋ยวนี้แหละ เดี๋ยวเอาอะไรเก็บเข้าไปก่อนนะผมเตียงเก็บเข้าไปนะฮะ เอาขนมปังออกมา เอาอะไรอะที่มันแบบ ช่วยกูได้ เอาบล็อกดินครับผม อะไรจอนนี่ ไปเลย โอเคนะครับผม แหม เข้ากันได้ดีจริงๆครับผม แหม ไปเลยดีกว่า เอาไว้จัดการกับพวกริ้วล้อพวกนี้ซ่อเอา เฮีย fail โอเค เดี๋ยวผมได้อะไรมาวะ ได้ขนไก่แหม จะเอาไม้คันจมูกหรือไงบ้าเลยนะฮะผม สิ่งที่เราไม่จำเป็นนะฮะ ในการทำธนูเหรอ ไม่ต้องนะฮะ โอ้ยทำไมแถวนี้ไก่เยอะจังเลยครับผม กุ๊ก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  มากินข้าวเปลือกครับผม โอ้ ฟักทอง โอ้ my god ฟักทองเพียบเลยครับผม แล้วกูก็กระตุกด้วย กูขี่จอนนี่โอ้ยจอนนี่วิ่งเร็วเกินไปครับผม ทำกูกระตุกเลยนะฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมึงอย่าเพิ่งดิจอนนี่ หน่อย นะฮะ โอ้โห เดี๋ยวแม่งกระตุกเป็นหลินปิงเลยนะฮะ มึงไม่ใช่แพนด้าจอนนี่ เดี๋ยว โอ้ยโอ้ยแป๊บนึง รอให้ map มัน generate ก่อนดิ โอเคครับผมค่อยๆวิ่งไปนะฮะ เฮ้ยม้าผมแม่งหิวน้ำนะครับผม พูดติดขัดเลยก็กู แดกน้ำ กูบอกให้มึงแดก <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่นะครับผมเดี๋ยวตรงนั้นป่าแล้วผม อุ้ยทำไมมันโล่งจังอะ อุ้ยทำไมกู lag อะ อุ้ยทำไมกูพุ่งอย่างเงี้ย โอ้โหอย่างกับกูเล่นเกมออนไลน์แล้วกู lag มากๆ <laughs> ping 500นะ ping 500เราเล่นแบบกับเซิร์ฟของเขานะครับผมกระตุกอย่างนี้เลย โห frame rate กูจะต้องทิ้งจอนนี่จริงๆอะเนี่ย ไม่เอานะจอนนี่ต้องอยู่กับเรานะผมแล้วมึงก็กระตุกเป็นช่วงๆแบบเนี้ย กูขี่ม้าไม่กูกระตุกวะ แป๊บนึงครับผม ระยะการมองเห็นปกตินะฮะไม่ใช่ไม่ใช่นะฮะตั้งค่ากราฟิกครับผมเอาเร็วกูเอาเร็วแล้วนะ ระยะการมองเห็นเอาน้อยกว่านี้เหรอ ไม่เอาอะต้องเอาเยอะกว่านี้นะผม frame rate ผมปรับสูงสุดแล้วนะ ยังขนาดนี้โอ้ my god นะผมไม่ไหวไม่ไหวนะฮะ ผมต้องทำยังไงนะครับ ทำให้แบบดูกระตุกทำให้มันแบบว่ามันไม่กระตุกนะฮะผมเห็นอนุภาคลดลงนะฮะ โอเคนะฮะ คงจะดีขึ้นแหละโอ้โห นี่ดีขึ้นแล้วเหรอเนี่ย นี่ดีขึ้นแล้วเหรอเนี่ย <laughs> เออ frame rate ก็อยู่ที่60นะแต่ว่าทำไมมัน lag อย่างเงี้ยผมมันค้างก็เปล่า อันนี้เป็นทุ่งหญ้าซาฟารีอะครับ แหมทุ่งหญ้าสวรรณานะครับผม biome นี้ก็น่าอยู่เนาะ นะฮะเป็น biome ที่แบบสวยงามมากนะครับผมแต่ว่าเราไม่มีเวลาที่จะแบบ พักผ่อนกับ biome แบบนี้นะฮะเราต้องไป หาต้นซากุระของเราให้เจอนะครับผมโอเคนะฮะโอ้โหวุ้ยวุ้ยวุ้ยจอนนี่ทำกูกระตุก เป็นช่วงๆ <laughs> โอ้โหเดี๋ยวถ้าจอนนี่ผมมันโดนทรายดูดทำไงวะ เราก็ดูดทรายมันกลับดิ เออ ฉลาดไอ้บ้าไม่ใช่ครับผม โอ้ยโอ้ยตรงนี้ แหล่งแบบหนองน้ำ ที่แบบเป็นบึงเป็นบึงก็เปล่าครับผม ไบโอมนี้นี่จะมีแต่บึงนะฮะ อุ้ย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 จอนนี่ตกน้ำ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกระโดดนะฮะ โอ้โห เวรกรรม โอ้ย ม้าผมหมดแรงแล้วนะฮะ มันต้องพักนะครับผม สงสัยคงต้องเป็นอย่างนั้นนะครับผม คือเราก็ไม่ต้องแบบกดกระโดดอะไรมากนะครับผม เราก็ให้ม้าเราเดินธรรมดาธรรมดา แล้วนี่ป่าอะไรครับผม น่ากลัวจังเลยนะฮะ อุ้ย น่ากลัวนะฮะ แต่ก็น่าระทึกใจอยู่เหมือนกัน อุ้ย เม็ดข้าวสาลีเอามาทำไมเนี่ยนะครับ ผมไม่มีเวลามานั่งปลูกหรอกนะ แล้วนี่ก็เม็ดข้าวสาลีอีกแล้วนะฮะ ขอกระโดดไปเจาะ โอเค เอาเจาะ โอเค เอาเม็ดข้าวสาลีอีกแล้ว ทำไมมันตกบ่อยอย่างไรครับผม โอ้โห อะไรอะ ไบโอมนี้ เดี๋ยวทำไมมันมีเสียงน่ากลัวด้วยครับผม โห น้ำนี่เป็นสีเขียวเลย เริ่มเน่าแล้วครับผม นะผมมีน้องคนนึงแนะนำผมมานะครับ บอกว่าทำไมท้องฟ้าถึงมืด เพราะว่าพี่อยู่ใต้ต้นไม้นะครับผม แหมพี่ก็แบบนั่งโง่ตั้งนาน <laughs> กว่าจะรู้นะเนี่ย โอ้โห ต้องขอบคุณน้องคนนั้นมากนะครับผม จุ๊บๆ นะฮะ นี่ครับผม เวลาเราอยู่ธรรมดาครับผม ท้องฟ้าแบบแจ่มใสมากครับผม ลองอยู่ใต้ต้นไม้ดูครับผม อ้าว เออ นี่ครับผม ท้องฟ้าจะเปลี่ยนไปเลยนะฮะ เริ่มสมจริงขึ้นมาหน่อยหนึ่งแล้วครับผม Minecraft นะครับ โอเค นะฮะ น้องวัว ผมจะคิวเดอะวัว โอเค ไฟเลยนะฮะ แล้วผมก็ตกด้วยนะฮะ ได้หนังวัวมาด้วยครับผม โอ้ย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  โอเคนะฮะ ได้พวกนี้มาทำไมวะ โอ้ยโอ้ยแหลก อุ้ยแหลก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 นะฮะ โอ้ยแต่ป่าแถวนี้มันค่อนข้างน่ากลัวนะครับผม เพราะว่าดูจากสภาพอากาศแล้วท้องฟ้าแล้วก็ภูมิภาคทางพื้นดินแล้วก็ ช่างไม่น่าอยู่ซะเลยครับผม เหมือนยังไงอะ เหมือนบ่อปลาบ้าๆนะครับผม เดี๋ยวนี่ทำไมผมโดนดินดูดเหรอ นะฮะ ผมลงไปปุ๊บนะครับผม ดูดม้าผมทั้งตัว ดีนะครับผมนี่ม้าผมแบบกดเคจำได้ ไม่ใช่นั่น SF นะครับผม ม้าผมกดกระโดดได้นะฮะ โอ้โหนะฮะ โอ้โห นั่นไง น่าจะใช่นะครับผมดินดูดพวกนี้นะฮะ โอ้ยไม่เอาครับผม ม้าผมจะไม่เข้าใกล้ครับผม ม้าผมเร็วจะไม่ยุ่งนะฮะ ขอกระโดดขึ้นไปข้างบนเลยแล้วกันนะฮะ แล้วกูก็กระตุกอีกแล้ว แล้วก็นั่นก็ดินดูดอีกแล้ว ต้องเลาะอ้อมเลาะมาอีกแล้วนะฮะผม อุ้ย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 แถวนี้อันตรายครับผม ในน้ำนี่ยิ่งไม่รู้เลยอันไหนดินดูดอันไหนดินจริงนะฮะ โอเค กระโดดครับผม กระโดดอีกนะฮะ กระโดดอีกนะฮะผม โอเค นะฮะ คอเริ่มแห้งแล้วนะครับผม <laughs> คอเริ่มแห้งจริงๆนะครับผม โอเคนะฮะ เราได้หลุดพ้นมาจากป่าบ้าๆพวกนี้ออกมาได้แล้วนะครับผม ซึ่งเป็นอะไรที่ไม่น่าอยู่เลยนะฮะ กับทุ่งหญ้าซาฟารีอีกแล้ว เพิ่งหลุดพ้นทุ่งหญ้าซาฟารีมาเจอทุ่งหญ้าซาฟารีอีกแล้วนะครับผม นั่นอะไรครับผม อุ๊ย ม้าลงน้ำอีกแล้วนะฮะ โอเคนะฮะ กระโดด เฮ้ย ไม่ใช่ กูไม่ใช่ม้านะฮะผม ตรงนู้นเป็นป่าอะไรอะ ป่าต้น จะมีต้นอันนั้นโอ้ยเดี๋ยวผมเจออะไรแบบ possible มากครับผม เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยป่าเฮ้ย ไม่นะไม่นะ โอเคนะครับผมอันนี้ดินดูดใช่ไหม ใช่ไหมครับผม น่าจะใช่นะครับผมดินดูดนะฮะตรงนี้ครับผมโอ้ my god โอ้ยดู ม้าผมตกไปนี่ตายเลยนะเนี่ย โห แต่ว่าแร่เยอะมากนะครับผม ถ้าผมจะต้องขุดเหมืองเนี่ยผมจะต้องเอาม้าผมจอดไว้ที่ใดที่หนึ่งก่อนนะครับแต่ว่าไม่ดีกว่าครับผม มันน่ากลัวเกินนะครับผม โอ้ยจอนนี่อย่าเพิ่งไปนะจ๊ะโอเคนะฮะโอ้โห มีลาวาด้วยเว้ย โอ้ย ทางไปยิ่งลำบากลำบากอยู่นะฮะโอเคขอกดขึ้นไปข้างบนหน่อยอุ้ย โอเคนะฮะ อุ้ยอย่ามึงแหลก มึงแหลกจังนะฮะเดี๋ยว ไปแบบดีๆสิจ๊ะ อุ้ยเสียงใครขาคิตเตอร์ โอ้ my god เสียงใครขาคิตเตอร์ครับผมอุ้ยนั่น <gasps> มัน อะไรเนี่ย โอ้ my god โอ้โหนั่นมันต้นซากุระที่ผมหมายถึงหรือเปล่าครับผม อู้ สู่ความเวิ้งว้างโอ้ my god โอ้โห นี่หรือเปล่าครับผมที่มันอยู่ในโปสเตอร์ที่ผมแบบอัพคลิปเอาไว้อะ โห ผมถึงฝันผมแล้วใช่ไหมเนี่ยอยู่ใกล้แม่น้ำด้วยโอ้โหสีสวยมากครับผมไม่ได้แล้วผมต้องตั้งแคมป์ตรงนี้แล้วนะฮะ แล้วผม ขอตั้งแคมป์ตรงนี้ก่อนนะครับผมแล้วก็ขอล่ามจอนนี่ไว้ <laughs> ขอล่ามจอนนี่ไว้ก่อนนะครับผม โอเค จอนนี่อยู่นี่ก่อน นะฮะ กด shift เอ้ากด shift โอเค ลากครับผมแปะไว้ตรงนี้โอเคจอนนี่นั่งกินหญ้าตรงนี้นะลูกแล้วผมก็ขอ สร้างบ้านเลยดีกว่าครับผม โอ้ my god นะฮะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เรียกว่าบ้านก็เถอะนะฮะ โอเค กูเหมือนหลุมศพมาก <laughs> แล้วก็มีป้ายลิฟต์ โอ้ my god เนี่ยไม่ไหวไม่ไหวครับผม แล้วก็อันนี้เอาติดไว้ตรงนี้อีกอันหนึ่งนะครับผมเผื่อจอนนี่หนีโอเคนะฮะจอนนี่เขาไม่หนีหรอกนะฮะเป็นเด็กดีครับผมเอาเตียงวางไว้ตรงนี้นะฮะ คือสตีฟเขาไม่บ่นนะผมนอนตรงไหนก็ได้ <laughs> ให้นอนพื้นก็ได้นะครับผมเดี๋ยวโต๊ะครับไม่จำเป็นมั้ง จำเป็นดีวะ แต่มันไม่จำเป็นสำหรับผมนะครับผมแล้วก็ torch ผมอยู่ไหน torch นี่ไง torch มีอยู่2อันนะครับผมผมมองไม่เห็น torch ปักไว้ตรงนี้ปักไว้ตรงนี้ ไม่ ปักไว้ตรงนี้ ปักไว้กับจอนนี่นะครับผมโอ้โห มาถึงฝันผมแล้วจริงๆด้วยนะฮะ ป่าซากุระนะครับผมเราจะไปสำรวจดูมีเห็ดด้วยครับผม โอ้โห นี่มันอะไรเนี่ยกินได้ไหมปลูกวางไว้ที่เดิมนะ <laughs> เฮ้ยผมว่ามันต้องมีของมากกว่านั้นนะครับผมโอ้โหเดี๋ยวผมหามุมถ่ายรูปดีๆดีกว่านะฮะถ่ายรูปอยู่กับจอนนี่นะครับผม <laughs> เฮ้ยจอนนี่เดี๋ยวต้นนี้มันแบบ ใช่ป่าซากุระจริงๆหรือเปล่าเนี่ย จะปิดคลิปหนีเลยดีไหม <laughs> บรรลุเป้าหมายสำเร็จแล้วเนี่ยนะฮะ แหมนึกว่าจะหายากกว่าที่คิดนะครับผม แล้วก็มีเหมืองตรงนี้นะฮะ โอเคนะครับผม ขอดูข้างบนก่อนนะครับผม ถ้าพัดหลงก็ไม่เจอกับจอนนี่นี่ผมตายเลย เดี๋ยวอันนั้นมันช่องแคบแล้วผม เฮ้ย มีช่องแคบด้วยอะนะฮะ ชอบป่านี้มากครับผม มันหลากหลายสีสันดีนะฮะ แล้วกูก็กระตุกเป็นแบบสีสันดีด้วยนะครับผม frame rate ตะกี้14ไอ้บ้าเอ้ย เครียดเลยครับผม พระอาทิตย์ก็ใกล้จะตกดินแล้วนะครับ เราจะมาดูวิวตอนกลางคืนดีกว่า เฮ้ย ไม่ได้ครับผม ถ้าดูวิวตอนกลางคืนนะครับ จะเกิดภัยพิบัติขึ้นนะครับผม ก็คือมึงจะตัวเย็นภายใน 3 2 1 <laughs> ก็คือผีจะเกิดเยอะนะครับผม ผมไม่เอานะครับผม ขอชมบรรยากาศตอนเช้าดีกว่าครับผม คุณหลับได้เฉพาะกลางคืนเท่านั้น นี่ก็เย็นแล้วนะ รีบหลับเถอะครับ ผมไม่อยากเจอพวกผีพวกนั้นนะครับผม โอ้โห my god ขอดูพระอาทิตย์ตกสวยๆนะครับ ปิดเทปนี้ไปแบบประทับใจอะนะฮะ โอ้โห ผมสุดยอดมากครับผม ถ้ามีเพลงแบบว่ายังไงอะเอาแบบค่อนข้างแบบโรแมนติกโรแมนติกนะครับผมเปิดเพลงเงี้ย โอ้โห แล้วซอมบี้เต้นเงี้ยไอ้บ้า ไม่ใช่ครับผมก็เปิดเพลงนะ เปิดเพลงโรแมนติกโรแมนติกนะครับผม เราจะได้อรรถรสที่ยิ่งดีเบื่อที่มากกว่านี้นะครับผม สวยจริงๆครับผม สวยจริงๆ บรรยากาศตอนกลางคืนก็สวยนะฮะ ดูดิ แต่มันจะไม่สวยก็ว่ามีไอ้พวกบ้ามาเกิดนะครับผม หลับแม่งเลยนะฮะ หลับเลยดีกว่า <laughs> โอเค เดี๋ยวตื่นมาม้าผมไม่หายนะครับ ม้าผมไม่หายนะครับผม คือผมได้รับการเรียนรู้อย่างหนึ่งครับผม ก็คือตอนนั้นผมเลี้ยงม้าไว้ครับผม แล้วผมไม่ได้ผูกเชือกไว้ครับผม ม้าแม่งหนีเข้าป่า <laughs> ไม่ได้เชื่องอย่างที่คิดนะฮะ โอ้โห my god นะครับ ขอตบออกเลยแล้วกันนะฮะ เฮ้ย อย่าพึ่งดิ ขอล่ามไว้ที่เดิมก่อน โอเคนะครับผม ผมจะขอสำรวจดูแถวนี้อีกสักนิดนึงนะครับผม ขอดูตรงนี้เลยแล้วกัน ก่อนที่จะปิดเทปนี้นะครับผม แล้วผมค่อยไปตั้งเป้าหมาย ค่อยไปนั่งคิดนอนคิดเป้าหมายใหม่นะครับ โอ้โห อย่าเพิ่งไฟผมดิ มา นะฮะ เสร็จแล้ว ช่างอุดมสมบูรณ์อะไรเช่นนี้ อันนี้ก้อนกรวดใช่ไหม ก้อนกรวดครับผม เหยียบเราไม่ตายนะ <laughs> นะฮะ อันนี้อะไรอ่ะ มันเป็นอะไรครับผม เถาวัลย์เหรอ เถาวัลย์ปลิว ไม่ใช่อ่ะ เศษใบไม้เหรอ น่าจะอย่างนั้นนะฮะ อุดมสมบูรณ์มาก มีปลาหมึกด้วยนะครับผม ผมไม่รู้ว่าผมจะเอายังไงต่อไปแล้วนะครับ เนื่องจากภารกิจของผมได้เสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วนะครับ ผมจะให้ผมพาไปตะลอนทัวร์อย่างนั้นเหรอ ให้ผมไปตะลอนก็ได้นะครับ แต่ว่าเทปนี้แม่งคงต้องปิดแล้วละมั้ง เฮ้ยผมมาจนภัยต่อนะครับผม เอาอย่างนี้ครับผม ผมจะให้เวลาท่าน1วัน <laughs> ในการให้รีบไปโพสต์ใต้คลิปนี้นะครับผม จะให้ผมประจนภัยต่อแล้วให้ผมปิดเทปนี้เลยก็ได้ครับผม จะได้ไปคลาสต่อเกมอื่นนะฮะ โอ้โห น่าเกลียดสุดๆ แหม ไบโอมต่อไปนะครับผม คุณมาอยู่ใกล้ไบโอมสวยๆแบบนี้ได้อย่างไรนะฮะ นะฮะ คงเสร็จเป้าหมายของผมแล้วแหละนะครับผม โอเค ผมขอกลับไปที่พักก่อนนะครับผม แล้วจะว่าจะเอากันยังไงนะฮะผม โอเคนะครับ ขอกลับเดินกลับไปก่อน โอเคนะครับผม ถึงจุดตรงนี้แล้วผมต้องขอปิดคลิปนี้ก่อนนะครับผม ใครชอบกดไลค์ ใครชอบมากๆกด Subscribe นะครับผม คือ ผมไม่รู้ดินะครับ ใจก็อยากจะเล่นต่อนะ แต่ว่าเสร็จเป้าหมายแล้วนี่นะครับผม ก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะฮะ ก็ขอขอบคุณเพียงเท่านี้นะครับผม แล้วเอาไว้ติดตามผมต่อไปในเกมหน้า หรือว่า mod นี้ <laughs> ไม่แน่ใจนะครับผม ก็อาจจะ mod นี้ก็ได้นะครับ โอเคครับผม ขอบคุณมากครับที่ติดตามคลิปนี้ครับผม